สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ใจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทาง หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะคะวันที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดทุกคนค่ะวันศุกร์ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและบ่ายส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้ท่านพิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ก่อนอื่นใจจะพาทุกคนไปดูวันที่ห้าก่อนว่าเข้าหรือหลุดนะคะ สำหรับวันที่ห้าใจให้เด่นรอบเช้าแปดและเจ็ดเด่นรอบบ่ายห้าและสี่รอบเช้ามาแปด สี่ หก เก้า เก้าหลุดทุกคนมาเข้าสี่ของรอบ บ่ายนะคะสี่ หกจุดรอบบ่ายพี่น้องเลขเด่นประจำวันหลุดทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะ รอบบ่ายให้ห้าและสี่มาสี่ สี่ เก้า เก้า หกเด่นมาสี่เนาะค่ะคู่สี่เก้าเก้าสี่ใจไม่ได้จับคู่ให้นะคะทุกคนค่ะ เมื่อนี้ก็รู้สึกว่าสิหลุดหลายหุ้นอยู่พี่น้องวันที่ห้านะคะทุกคนเอาวันที่หกก็ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะแก้มือใหม่ <laughs> เราก็ไม่สามารถทราบได้เนาะทุกคนว่าวันไหนจะเข้าวันไหนจะหลุดนะคะ สำหรับวันที่ หกนะคะจากที่ใจคำนวณเด่นตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้ห้าและสี่ เรามาดูความน่าจะเป็นห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหกหกห้า ห้าแปดแปดห้า ห้าเก้าเก้าห้า ห้าสี่สี่ห้า สี่ค่ะสี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่หกหกสี่ สี่แปดแปดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ สี่สามสามสี่เด่นรอบบ่ายอยู่ที่หนึ่งและศูนย์ค่ะ หนึ่งนะคะทุกคนหนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์นะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะเรามาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะห้าสี่หนึ่งศูนย์นะคะสี่ค่ะ ห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าสี่สี่ห้าสี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะคะ หนึ่งกับศูนย์รอบบ่ายหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์ เอฟ ซี ค่ะนี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ เอฟ ซี ชอบเรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวัน ศุกร์อยู่ที่หกกับหนึ่งนะคะเบิ้ลประจำวันคือหก หกและหนึ่ง หนึ่ง เลขหกกับเลขหนึ่งนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะวันนี้ก็ติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกคนเด่นรอบเช้าห้าและสี่นะคะ เด่นประจำวันหกและหนึ่งนะคะทุกคนค่ะเป็นห้าหกหกห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้าติดคู่ตัวเด่นห้าหนึ่งหนึ่งห้าค่ะ สี่ค่ะสี่หกหกสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่ติดคู่ตัวเด่นสี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่หกหกสี่เมื่อวานนี้มาแล้วถ้าพี่น้องบ่มักตัดออกนะคะทุกคนแต่เป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเจเลยจับคู่ให้นะคะ หนึ่งกับศูนย์และหกกับหนึ่งเป็นหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งติดเลขเด่นประจำวัน ติดเลขเบิ้ลประจำวันศูนย์ค่ะศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ติดคู่ตัวเด่นศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะคะทุกท่านค่ะเป็นยังไงบ้างคะทุกคนมีคู่ไหนชอบหรือเปล่า ชอบตามต่อได้ยาวๆนะคะสิคะ ไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลย สถิติกะมีเข่ามีหลุดพี่น้อง ไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะสิคะ มีสติในการรับชมทุกๆคนทุกๆท่าน นะคะ ทุกคนคะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิวันที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันศุกร์ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะโชคโชคมันมันสุขสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ